ปลาอย่างละขึ้นผู้ไวไว ปลาอย่างละขึ้นผู้ไวไวแม่งอดตัวไงที่เก็บตะขาบพวกกาบปากกระเดา แมงเงาแมงเงาแมงงอดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เดี๋ยว
นี่หอดรับสิ่ง
ก่อนเต้ยหรือพาขึ้นธมาศนี่
ฮะ กลัวมันเป้าตาแดง
อาทิตย์จันทร์ไทย
กูอยากบ้านก่อสารซะนี่
โอ้
เอาล่ามล่ามล่ามไปฟังเนี่ย
เอารับลูกรับลูกรับผู้หลานลูกสาวคอยบ่ได้นอนหลายขุมตาดำเหมือนผมเห็นบ่ นี่ตาลำ
ลำช่อย
เอาลำ
เอาลำต้อยลำเป็นเรื่องลำเป็นเรื่อง
อาเชิญ
เอาไปเฉียวมาลำมันจะไปนั่งเตียงหีพุ่นเปียก
เออ
ออกมาเนี่ยก็ได้
เอาลำ
จ้า
เอาล่ามล่ามล่าม
ลำลำลำ
อย่าเขียวไหลเขาล่ามสอดแก้งคุณเจ้เอ้ย
ตามองค์
น้องนี่มากใจ
เพื่อโศกคือหยัง
หลายคักอีหลี
โอ้พ่อ
สำลีลา
พวกกูมาเสี่ยงกะตาเถอะ
ว่าดีนะ มาเกวตานัง
เป็นหยัง เอาขึ้นน้ำกะตาว่า
แสนคิดน้ำคุณแผนอาย
อุ้ยเสียงดีหลีตัวละนางเอกก็ได้
กะนิ่งชายอายบ่อยู
มันผ่สมกับตา
มันบังหน้ามันบังหน้า
พี่กูรู้หลอกตมกินชมเจียงบ่ใช้เกลือ
สมเกียงบ่ใส่เกียร์
ไปใช้อีก เอา
เมื่อพ่อปานกินเห็ดนอนว่าผาแดงอาย
กูรู้แล้ว
หมายเป็นเมียเอาช้อน
ก่อนล่ำ ก่อนนับประดิษฐ์ศิลป์เก่าต้น
อันนี้อ่านมาตั้งไหนเนี่ย หมายเป็นเมียเอาช้อนแม่หมาขาวบนห้างยา
โอ้แต่มันจะ
อันบ่แน่นเด้
ฮะ
คนละหนาเด้ คนห้างยานากินปิ่งบ่อโตม
โอ้ตาย โอ้ไปนี่ โอ้
อันนากินปิ่งบ่อโตม
ตรงนี้
บ่อโตมผู้สมเฝ้าตั้งแต่เฮือน
เห็น
ยังยีร่างอะไร
แสนวิ่งเวียนปานเมางู
จะไปเล่าดีๆนี่
สะอ่อน พอไปสายตาฉันเด้อ
เจ้ากระจับดีๆเนี่ยพอ
เวทีบักไง
แสนวิ่งเวียนปานเมา
สลี จับนิ่งๆแม่
เวทีบักไงวะ
พอจะไปไกลวันนั้นคอยสายตาฉันเด้อ
อีนี่
หางเคียงไหม
หางเคียงหลายน้องว่าบ่
พอปันนาง เริ
บ่ทองก่อนแล้วมันจะสี่
่ม เท้า
เอ้ยขอชีวิตผมนี่กูได้ยินครับ
แม่นบอกแม่นบอก
เอ้ยขอชีวิต
เสียงอีสานสิ
แมน อีสานเลย
โอ้ หาว่าตัดออนไลน์สิเหรอ
พ่อจะนั่งมาแล้วถึงทำเทหาเจรจาทางนั้น ว่ามีคนหรือไม่
โอ้
ฮัลโหล
ย ที่ทาเนี่ย
หาตัว
ตัวดักลมโอ้ย เออเหม็นตามเหม็น
นางเหม็นโตดก็เลยลง
ว่าบ่เปลี่ยนก้าวบ่เปลี่ยนก้าว
ยังหลังผม
มาลามา
ทุกคนหลัง
จะมัน
สรุปลงลมเท้า
จะมันบ่พอลบ
หมอลำแค่ไหนแกบ่ทองก่อนล่ำ
ทั่วไหล
เสียอารมณ์ไปล่ำคัดกูทั้งหลังไป
เอา เขาไปใส่ สมน้ำหนาแมงบ่พากันเข่าบ่ได้เงินคือกู <laughs> เอาอีพอตัวนี้ อยู่ดีสบายเด้อพอเด้อ จ้าขอบคุณขอบคุณ เขาไปใส่หมดเลย เขาเข้าหมดแล้ว พ่อจะนั่งว่าแล้ว กูสิอยู่แม่มันยัง
ลงมาคือเลยตาย